แม่นนะ
พี่น้อง
ประตูไม้สีชมพู
สบายดีพี่น้อง
สิมาซื้อตู้ไปให้
เอาเฮือนเรามันสีหยังสีเขียวบ่เอาสีเขียว
เออเอาสีเขียวโลดนะ
เดี๋ยวเราสีเขียว แล้วมา
มันเข้ากับบ้านเด้ นี่นะสีใหม่เลย
เท่าใดเกาะเพิ่น
ตัวนั้นเป็นร้อยห้าสิบบาท
นะ
เอาโลดนะเนาะ
เอาเอาสีเขียวเนาะละบ่เนาะ
ผู้เฒ่าบ่าวมีว่าเอาแบบนี้พี่น้องเอ้ย เอาไปให้อั่น แม่ใหญ่
แม่
แม่ใหญ่จอมศรีเสื้อผ้าเลาบ่หลายปานใดดอก ลากออกมาซะนี่
ล่างโน่นนะ
โอ
นี้่
สวยว่ะ
สวยสิ เพื่อนเรากับสีเขียวกับสีเขียวให้เรา
เลิศเลอเปอเซอ อลังการ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบตู้ใหญ่ก็มีแต่ราราคาบ่สามพันขึ้นเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ซ้ำสิใส่แหละ ใส่ของมีค่าเนี่ยก็ได้
เพราะว่ามีมีหลอกได้
มีกุญแจทุกบาท
มีกุญแจถูกอันเนาะ
นี่เอาตัวนี้แหละ
เนาะเอาตัวนี้คิดไว้
อืม เอาได้สองอย่างแล้วเด้อบัดนี้กูย่างเบิดมื้อนี่กูยันได้หลายอย่างอยู่ <laughs> ได้สองอย่างแล้ว เออ บ่คันเราสิเอา พี่น้องว่าซั่นแล้วว่าตู้ใหญ่แล้วเราสิให้เบิ่ง มันมีแต่ตู้งามๆดอก บ่แม่นตัวนี้ นี่คันเราสิเอาซุมนี้มันมันมันผัดแพงเงินที่อ้ายเพิ่นฝากมาให้น่ะ เท่าใดเกาะ พันห้าเพิ่นว่าให้ซื้อตู้ให้แม่ใหญ่ตู้เสื้อผ้า นี่มันผัดงามได อืม เออ พันห้าแล้วเราไปซื้อตัวนั้นดีกว่าเงินเหลือเราก็สิไว้ให้แม่ใหญ่ใช้โอเค เนาะพี่น้อง อ้ายเพิ่นคือสิบ่ว่าหยังให้เราดอก อ้ายทางอันอิสราเอลน่ะเพิ่นฝากเงินมา ร้านอัน ของตกแต่งภายในบ้านพี่น้องเอ้ยงาม บ่าวมีเลือกตัวนี้ อืมให้แม่ใหญ่
หนึ่ง มันมันถูกแน่เนาะถ้าเป็นแบบตู้ใหญ่ๆมันก็หลักสามพันสี่พันอ่ะนะ
อืม
ส่วนอันนี้มันเป็นสินค้าที่แบบมาตรฐาน
สอง
อีกอย่างอ่ะมันก็ใช้ง่ายนะผู้เฒ่าเนาะเสื้อผ้าพับพับพับ
อืม เออๆบ่มักห้อยดอกเนาะผู้เฒ่าเนาะมีแต่ภาพ
เราอีกอย่างเราบ่ได้มีเสื้อผ้าหลายปานนั้นเออผู้เฒ่าเขาบ่ได้ค่อยแบบเรียบร้อยแบบปานนั้น
อืม
พับพับ
อืม
เสื้อผ้าเราบ่ได้หลายเป็นนั่นเราก็ซื้อสำหรับที่เราใส่ได้เงินที่เหลือก็เอาให้เรานะ
แม่น อืมเป็นความคิดที่ดี
เออ คันไป
ขอบคุณที่คิดช่วยนะตัวเธอ น่ารักที่สุด
เอาอันนี้ไปให้เราอีกด้วยไหมครับ
แปดร้อยห้าสิบเนาะเมื่อกี้น่ะเนาะ เงินก็สิเหลือ
เหลือ
อืม เราก็สิได้ใช้
ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบ
อืม สรุปแล้วมีแต่ของอันตกแต่งบ้านเนาะแบบ
มันเป็นของตกแต่งบ้านตู้เสื้อผ้าพวก ที่นอนอิหยังมี
งามเนาะ
ตู้เสื้อผ้าข้างในนั้นงาม
บ่าวมีสิมาเอาอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
สบายดีพี่น้อง
คือ
เลอะเลอะเปอเซอทางนั้นนะมุมนั้นนะ
ตั้งใจมาเบิ่งหลายเทื่อแล้ว
แต่บ่ได้แวะจักเทื่อ
เออ อยากแว่หลายเทื่อแล้ว
นะขอบใจหลายๆ
เวลา
อันนั้นก็จะว่าใส่แหวน ถ้าก็ตัดแหวนมาแหวนมันแตกเอามาแล้ว ถ้าก็ตัดแหวนแล้ว
อืม
อันนี้มันตู้สำหรับเสื้อผ้าเด็กน้อย นี่ตู้สำหรับ
ผู้เฒ่าก็ใส่ได้คือเฮานี่
นี่มันแกนบ่มันต่ำเลยกระตู้ผู้ใหญ่มันสิสูง นั่นล่ะเพราะว่าเคยใส่ตู้เสื้อผ้า
ตัวอยากได้ตัวใดเฮ้ย
นี่ แบบเพื่อนนี่เงินก็ตะบุบมันเนี่ย
ป๊าด เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
ราคาเป็นหมื่นก็มีบ่
ห้าพัน
แต่ข้างในมันอ่ะมันมีสั่นว่างมีฮอลินซักมีอย่างเดียว
เปิดลงดูเฮ้ยตัวนั้นนะ
ใส่
โอ้ยหรูหราหมาหอน
โวน วางเกิดวาง มันแยกเบิดนี่ วางส่งวาง
อืม
กระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าตู้เดียวเนี่ยก็ใส่เบิดบ้าน
บ้านอยู่ในโรงแรม <laughs> เออ เหมือนอยู่ในโรงแรมเลยไหม ดำดำต้องเปิด
อืม
โอ้สนี่ป่ามันเก่งยังนี่พี่น้อง โอ้ยเลิศเลย แต่สนี่ตัวนี้มันอย่างเซอร์ๆอยู่ บ่แฮปปี้กับมันปานใดไปซอยกันนะแม่สองขาง
นักแห้งจริงโอ้ยเบาๆหนึ่งละเบา
อืม
เบา
บ้าๆก็เอาหน้าเอาตานั่น
เอาไป
เออ
ตามเสียงของไอ้
แต่คอนเบิ่งดูพักนะ
ยับไป
พักกวางตุ้ง สบายดีไหมยาย อืมเฝ้าแต่เป็ดแต่ไก่
เอาประตูแล้วเห็ดสูงแค่นี้
เอาเงี่ยงเข้า เงี่ยงบ่ถึงทางแล้ว น่าจับไว้เออ ให้มันเข้าไปก่อน
เอายกขึ้น
<coughs> เอาเข้าบ่ได้บัดนี้ อืม
คือบ่เฮ็ดประตูแบบย่างเลย
<laughs> เอาลาวก็คนน้อยๆนะมึง
เออเปิดอันนี้มันยังมาขันให้ แล้วพายเป็ดออกวะ
จูงไป โลกแล้วค่ะเราออก
ให้เราเปิดประตูนะ
ตั้ง โอ้แล้วหันคือหยังนี่
ป้าดมันนี้เราใส่ถุงตีน ถุงเท้าแล้วหนาวอ่ะ
ผ้าห่มเนาะเอาไปตากคู่มื้อติผ้าห่มน่ะ
เดี๋ยวเอาลงฟังก่อนเอาขึ้นเอาขึ้น มันตั้งขึ้นเมื่อไหร่วะ
ยันแม่งตัวแดงแม่งตัวน้อยครบแล้วเว้ย
เออ
ตั้งขึ้นมาดู
อ้าวเฮ็ดได้ได้ แม่นอีหยัง โอ้
เดี๋ยวแล้วเสื้อผ้าอะไรตรงไหนมันต้อง เราเอาเรานอนไปนั่งบอกมันต้องหันมาทางนี้
พี่เอามาตั้งนะพี่นะ พี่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 
เห็นแต่ตู้หมอลำ
นี่ข้างพี่
บอกมันคาปต่างมันต้องเพื่อความไป สลัดตั้งแก่
บอบอนี่นี่นี่นะบ้าว
มุม
ทั้งตีนล่าเลยล่ะ
อืมเราเห็ดอีหยังอยู่ทางนั้นนะ
บ่
ทางนี้เราบ่ค่อยเห็ดนี่ตั้งไว้นี่แหละ
เออ
ต้องมุมมุมมุม
หน้าต่างก็เราบ่ค่อยเปิดดอก
มามามาบ้าว
เออ
เอาเขามุมหน่อยนะ
เอาอันนั้นออกนะ ทำมาเอาหน้านี่ออก
คือบอกเขามุมมันจะหมดเกะกะ
เอา
อันนี้ก็เพื่อเปิดหน้าต่างในยามร้อน
ห้องน้ำ
บ่บ่เฮ้ย
บ่ได้
อืมมันจบ
ยับยับก็ยับอ่ะ
ย่อสามสิบ
หั่นแหละอือ อุ้ยทับสายไฟซะ
ตัดไฟไหมตัดไฟไหม
เป็นหยังดอก
เออ ยัง
ตู้เสื้อผ้าก็โอเคดีเนาะแม่ใหญ่
แล้วใช้กุญแจเด้
ให้แม่ใหญ่มายืน
อุ้ย
ใหญ่มายืนทางหน้า
ก่อน
กุญแจพออยู่โหลด
อันใด
นี่นี่ให้แม่ใหญ่ยืนลูกทางดำ
เดี๋ยวกุญแจสิไปเอาอยู่โหลด
ทางดำยืนทางไหนทางดำกันยับไปคุณ
ทางดำกันน้อยๆเออ
ไปแน่มาสิ
ยายนะ
ว่าจะตู้หมอลำนี่
โอเค
เรานึกว่า
ตู้เสื้อผ้าแม่ใหญ่
เออ
ใส่เสื้อผ้า
ตู้หมอลำ
นาดนาด
เออ
นาดมึงย่างไปเอา
เอายัง
โอ้ยเสื้อผ้าบ่จ้ะ
กุญแจแหน่
อยู่ใส่
ในบ่อน
เออ
แคมเกียร์และบ่อนกูไว้
เออ
ลูกอมหั้นเด้เออ
เออ เนาะ
เอาฮุบมาเบิดน่ะเด้อ
มันต้องตั้ง เจพุ่นหรือว่าเจพีนะ
เขาจะหลอกบ่นี่
รอ
บ่
เขาจะ
เออหลอก โอ้ยคือลมแท้ ลมแห้งดีเนาะ น่าสิเป็นอันเรือนหลานชายของยาย ยามลมคือสิหนาวแรงเนาะยามกลางคืนน่ะ คือสิหนาวแรงเนาะลมถั่งไปแบบนี้เต็มเต็มเลยว่ะ เอากุญแจมาเปิดให้แม่ใหญ่เบิ่ง ขอบใจอ้ายทางอิสราเอล ที่ฝากเงินมาให้ มักอยู่บ่แม่ใหญ่ มักอยู่
ยังก็
มักอยู่บ่ตู้นี่ บ่มักบ่
ดอกไม้ดอกมันบ่
มา อยากได้เลยจังว่าตู้หมอลำ
อ๋อมันต้องแบบ
<laughs> ตู้หมอลำ
ของไผของมัน
ย่านว่าเอ้ยเปิดออกแล้วก็มีหมอลำ จักเนาะ
อ๋อ
ได้เป็นอย่างนี้ เออก่อนแหละ เอาไว้ตู้หมอลำในตู้เย็นไว้ว่าเนี่ยเลยเนาะ
เอามาสิ คือทางจะได้ก็คือบ่แม่น
เออ
แม่นหั้นแหละ มันถูกแล้วตัวนั้นน่ะ
แม่นบ่นี่
อืม เด้น่ะเสื้อผ้าก็เอายัดเข้าไว้หั้น
เออ
ภาพภาพแล้วก็เอาลง
ครับครับ
มีหยังก็หลอกไว้
ใช่
สิ้น
ก็ได้
สิ้นเสื้อผ้า หรือว่าบ่ล็อกก็ได้ล็อกกันบ่ได้ถ้าของสำคัญก็ล็อกไว้ก็ได้
เออเออ
กุญแจมันนี่
เออ
กุญแจ
บ่สำคัญดอกบ่มีหยัง
ไว้นั่น เออขนาดที่ลืมก็บ่ต้องเอากุญแจออกคันว่าแบบนี้
เอาเสียบไว้
มันต้องเขียน
อืม
เก่า
ปิดไว้เนาะกระดาษเบอร์หนึ่งสองสาม
เออ
งามพี่น้องจ๋าสวยสดงดงาม
เขาที่บ้านเลย
เพิ่นฝากมาให้พันห้า ซื้อตู้ไปแปดร้อยห้าสิบบาท
อันนี้บอก
โดย
อ่ะไปไว้โม
เหลือเท่าใดบัดนี้พี่น้อง
บ่ต้องล็อกก็ได้ เดี๋ยวรถ
เดี๋ยวมันมาสิ
ใจอย่างเนาะ
น่าจับไปดู
ที่ไปซื้อให้
บ้านนี้จังแห้ง
อ่ะยังจื้ออยู่บ่ไม่ใหญ่
จื้อหั่นแหละ
อัน
อันนี้แล้วลูกชายอันยายที่มาปฏิบัติธรรมนั่น
ลูกชายที่มาในวัดนั่น
เออ เออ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 
ที่เจ้าแปน
เออเออหั่นละหั่นละหั่นละเออ
กอดเล่าน่ะ
เนี่ย
ก็พอดีเงินก็เหลือ มาให้แม่ใหญ่
เรือซื้อตู้
เหลือจากซื้อตู้
แม่น เราก็คันสิเอาใหญ่ก็เนาะ
จากซื้อตู้หกร้อยห้าสิบ
มันก็ พู้นไปยืนอยู่พู้น อันนั้นคันตู้นะคันเราสิเอาใหญ่ผัด เงินผัดสิบ่พอก็เลยเอาส่ำนี้ซะแม่ใหญ่อยู่ผู้เดียวเนาะก็พอดีอยู่ดอกเนาะ
เจ้าเจ้า
แมน
อืม
เงินก็เหลือเอาให้แม่ใหญ่โลด
เดี๋ยวมาว่าว่าไว้
เออ
เอาไม่ใหญ่เอา
มันใหญ่ไส้เด้
จังว่านั่นแหละเออ เดี๋ยวว่าตู้เย็น ตู้เย็นใช้ของกิน ใช้ของกินมันจะว่าเน่า
ตู้เสื้อผ้า
เออ
อืมเงิน
เออ
เงินที่เหลือซื้อตู้เหลือเท่านี้
ในว่าตู้เย็นเพิ่นว่า
เจ้าเจ้าว่าตู้เย็น
แมน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณหลายๆบุญคำบุญชู อยู่ดีมีแห้ง
อืม
ให้พรให้พรลูกหลานว่า
เออเออ เออ
ให้พร
จะใช่
เออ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 
ลูกหลานแม่ใหญ่
แม่
เออลูกหลานมึงทุกคนนี่ล่ะ
เพิ่น
อืม
ผู้ผู้ผู้คน บุญคำบุญชูให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
เหลือหกร้อยห้าสิบบ่
แม่น
นั่นแหละไว้ซื้อกินพอดีล่ะ
อืม
คันตู้เย็นเนี่ยใช้ใช้น้ำเย็นเนาะ
แม่น
อันนี้ตู้ใส่เสื้อผ้า
เออ
ตู้ใส่
เออ
เสื้อผ้าพับใส่
เสื้อผ้า บ่แม่นตู้เย็นแม่ใหญ่เพิ่นไปหายน้ำมาใส่นั่นน่ะ
เออ
หึ
เดี๋ยวว่าใช่อันอันกองแก้วให้มันเย็นกันสิเออบ่แม่นเนาะเออ
เราเข้าใจว่าตู้เย็นพี่น้องจ๋า
เออเออเออ บ่จักค่ะ
อืม
พับผ้านะใส่
งามแล้วจะออก
แต่ละรอบ
เสื้อผ้าซิ่นแม่ใหญ่หั้นแหละเอาเข้าปะนี้เฮ้ย
เอาเข้ากันดำ
โอ้
คือบอกของมือแต่นะ
เจน่ะบอก
เดี๋ยวว่าตู้เย็นฉันก็สิเอา
วัดชิมอเจนะคุณ
บ่แจนี่เราอยู่
เออ
เจนี่ได้นี่เราบริอยู่
อยู่มันก็เข้าใจ
พู้นเอาเข้า
บ่บ่ได้อยู่
พู้เอาเข้าพู้นแล้ว
อยู่เท่านี้
เอาขวดน้ำยับออกมา
เออ
ก็ได้แล้ว
ขวดน้ำน่ะยับออกมาหน้าต่างพี้
เออเปิดน้ำว่าสิมามาให้ให้
อ๋อเอาไปนี่ไปบ่
เออ
ตู้เย็นคืนในเฮือนเขาหั่นดอก ให้ไว้
อยู่ตรงนี้มันเฮ็ดกินมันบ่ควรถึกน้ำแต่ถ้าเกิดน้ำกรดใส่มันเป็นอันนั้น
กินน้ำเย็นไปกินน้ำหยังกัน
แม่มันสิผุ
มันบ่แม่นไม้อืม
อ่ะมันโดนหน้ามันสิผุ
นี่ขวดน้ำแต่นั้น ทางพุ่นน่ะเราบ่ได้ใส่
อืม
อันนี้ทางมองไว้กินจอกน้ำขวดน้ำ
เอา
นี่นะข้างบนเราอยู่
เอามาศาสนาสนีป่า
อืมเอาไป
อ่า
อืม
เอาไป
หันหัน
อันความคิดเห็นหลายคนนะติ
อืม สู้ สู้นี่ เอา <laughs>
เออ
เงินเหลือพี่น้องเอ้ยดีใจนำแม่ใหญ่ได้ใช้เงิน
อืม
เกือบแม่นบ่ได้แหม
อืม
ขอบคุณอ้ายทางอิสราเอลเด้ออ้ายเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอให้บุญค้ำนำสู่ เออ ทานมื้อเช้าให้หลายข้าวมื้อแลงให้
ชื่ออยู่ดีแน่
เป็นสีกับบ้านเลยเนาะ
สีอันเดียวกันเลย
อืม มันกลมกลืนเนี่ย
อืม
กลมกลืนไปเลย
ว่าถ้าสีชมพูก็ตัดนะสีชมพูก็งามมันสิตัดเด้
แม่น
แม่นมาสิ
มันสิเข้ากัน
เด้สีเดียวกันเลยเบิ่งติในกล้อง
กลมกลืนไปเลยสีเดียว
งามเนาะ
อืม
อืมงามหลาย
งามบ่
ดีใจอยู่บ่แม่ใหญ่
ดีใจบ่เคยได้จังว่าจังว่าตู้หมอลำ
ตู้หมอลำแนวใดบ่สูอธิบายแหน่
จันว่าตู้หมอลำ
ลำโพงไงฮะเราหมายถึง
อ๋อ
เออ
ว่าเราเป็นลำโพง
เออแน่นั่นคือในวัด
อืม อ๋อ เราคิดว่าตู้อยู่ในวัด
เออ
อืม
บ่จักเออ
ตู้ใส่เสื้อผ้า
เออ
ตู้ใส่เสื้อผ้า
เออ
<coughs>
ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ปิดไว้
เออ
อืม
มันจังบ่เกะกะ
ใส่สิ้นใส่เสื้อเออใส่โอ้ย
เออ
ใจสิ้น
เฮ้ย
ใส่ได้เบิด
ก่อนทั้งหมด
มันสิบ่ได้โหกนะแบบ
แม่นมันมีสี่หลอกน่ะทงเรากับโบเต็มกันยังหน่อยออกไป
แบบว่าใส่ซิ่นใส่เสื้อก็ใส่เข้าไปในหั้นแบบในถุงในถุงตัวนี้เลาเลาอยากใส่หยังก็แล้วแต่ของเลาอันนี้นะ
แม่น
อืม เนาะ เพราะว่าเป็นของของเรา
แล้วแต่เราสิจัดแจงเองเรา
โอ้ยตู้
อืม
ตู้ใช้เสื้อผ้า
แม่นตู้ใส่เสื้อผ้าอันนี้กระแจก็มีหมุนหลอกหมุนหยังก็ได้บ่อยากเอาออกก็ได้
อืม อืม
อืม
ถ้าบ่มีของสำคัญ
เสียบข้าวไว้หันแหละเอาออกมากก็จังนั้นลืมถิ่มหันถึงนี้
มันแบบบ่แม่นลูกอันเดียวนะจักอันใดเป็นอันใด
แม่ แม่
ป้าเลยนี่เนาะ
อืมปาเลย
เฉพาะถ้าสิล็อก
ใช้เสื้อผ้า
เลย
ก็ล็อกเฉพาะอันใส่ที่ของสำคัญนี่นี่ๆ
แม่
พวกบัตรพวกเบอร์นี่นะ
ย่าน ย่านว่าตู้เย็นเลยสิเอาน้ำใช้จังได๋
เอาแล้วยังสิเอาน้ำใส่อยู่เด้อเดะ บ่แม่นตู้เย็นเด้อแม่ใหญ่
เออ
บ่ให้ถึกน้ำแล้วก็บ่ต้องโดนน้ำ
อันโดนน้ำแล้วมันสิ
อย่าเอาน้ำใส่
เจ้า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 อืออือเป็นไงล่ะ
ผูก
มาอยู่อืม
ใครแต่บ่หนาวปานใดเนาะทางในน่ะ
แม่น
อุ่นอุ่น
ลมบ่ค่อยเข้า
อื้อ ลมบ่ค่อยเข้า
แต่ก็พอดีระบาย
ถือว่าภารกิจของเรามื้อนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ๋า ขอบคุณทีมงาน ชะนีป่า ชะนีดง
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
เจ้าขอบคุณเจ้า
อยู่ดีมีแรงเด้อแม่ใหญ่เด้อ สาธุ ขอบใจพี่น้องที่ติดตาม แล้วก็
อ่าอันนี้ไปรักมันกระทันเรา
เอ่อ เราก็สิได้
เห็นมันกระทันสูงห้องนี่
ลบ ต่าว
เอาเลยนะ
จับยังไง
ฟ้าวเมือเด้อบัดนี้
เมื่อแล้วบัดนี้
เรายังสิได้เข้าตลาดอีกเดะ
แม่
ภารกิจเรายัง
ยังยังมีคนอ่ะ
แม่น ไปพี่น้อง
เดี๋ยวจะมาเพื่อนค่ะ
อืม ยังสิได้แวะมาอีกอยู่ดอก
แม่แม่